สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้พบกับครูแอนนะคะ 3.2 ค่ะ การลบโดยการเปรียบเทียบค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ เปิดที่พัฒนาความรู้หน้า 117 ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ เรามาดูรูปภาพนะคะ เกมนี้เราเรียกว่าเกมอีตักค่ะ เป็นการละเล่นของไทย โดยใช้ใบไม้ห่อเป็นรูปช้อน แล้วตักเมล็ดน้อยหน่าทีละเมล็ด ห้ามโดนเมล็ดอื่น ใครตักได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะค่ะ เรามาดูนะคะ ขุนตักเมล็ดน้อยหน่าได้ 10 เมล็ด ต้นกล้าตักเมล็ดน้อยหน่าได้ 7 เมล็ด ขุนตักเมล็ดน้อยหน่าได้มากกว่าต้นกล้า 3 เมล็ด เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ขุนตักได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 ใช่ไหมคะนักเรียน ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต้นกล้าตักได้ 7 เมล็ดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เรามาเปรียบเทียบโดยการจับคู่นะคะ โยงเส้น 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 เห็นไหมคะ เหลือเท่าไหร่คะที่ไม่มีคู่ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ต้นกล้าตักเมล็ดน้อยหน่าได้น้อยกว่าขุน 3 เมล็ด หรือ ขุนตักเมล็ดน้อยหน่าได้มากกว่าต้นกล้า 3 เมล็ดค่ะ 10 มากกว่า 7 อยู่ 3 หรือ 7 น้อยกว่า 10 อยู่ 3 รูปแบบนี้นะคะ เราจะเขียนก็คือ 10 ใช่ไหมคะ มากกว่า 7 อยู่ 3 หรือ 7 น้อยกว่า 10 อยู่ 3 ค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ 10 ลบ 7 เท่ากับ 3 ค่ะ ไม่ว่าอยู่ในรูปของมากกว่าหรือน้อยกว่า วิธีลบก็คือเราต้องเอาตัวมากไว้ข้างหน้านะคะนักเรียน เราจะเอา 7 ไว้ข้างหน้าไม่ได้นะคะ ตัวมากของเราก็คือ 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เขียนออกมาก็จะได้ 10 ลบ 7 เท่ากับ 3 รูปแบบเดียวค่ะ จะไม่เหมือนการบวกนะคะ หน้าต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง แล้วเขียนประโยชน์สัญลักษณ์การลบค่ะ นักเรียนมาดูปลาค่ะ มีปลาทั้งหมด 6 ตัว มีเต่า 2 ตัว เรามาจับคู่ใช่ไหมคะ โยงเส้น โยงเส้นก็จะเหลือปลาเท่าไหร่คะ 4 ตัวใช่ไหมคะ ที่ไม่มีคู่ เราก็จะเรียกว่ามีปลามากกว่าเต่า 4 ตัว หรือมีเต่าน้อยกว่าปลา 4 ตัวค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การลบเราก็จะได้ 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ มีกล่องแว่นตา 6 อันค่ะ มีแว่นตา 7 อันค่ะ เห็นไหมคะ จับคู่นะคะ จับคู่ จับ โยงเส้น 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 เห็นไหมคะ มีแว่นตา 1 อันใช่ไหมคะ ที่ไม่มีกล่องใส่ เราก็จะได้มีกล่องแว่นตาน้อยกว่าแว่นตา 1 อันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การลบเราก็จะได้7ลบ6เท่ากับ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ มีกังหันสีแดง 9 อัน กังหันสีฟ้า 4 อันค่ะ เรามาโยงเส้นค่ะ โยงเส้น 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 ก็จะเหลือกังหันสีแดงที่ไม่ได้โยงเส้นก็คือกี่อันคะ 5 อัน เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบมีกังหันสีฟ้าน้อยกว่าสีแดง เท่าไหร่คะ 5 อันค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การลบเราก็จะได้9ลบ4เท่ากับ 5 ค่ะ หน้าต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ สีแดงมี 9 อันใช่ไหมคะ สีเขียวมี 6 อันค่ะ เราจะได้ก็คือ 9 มากกว่า 6 อยู่ 3 9 มากกว่า 6 อยู่ 3 เรามาเขียนเป็นประโยคการลบก็คือ9ลบ6เท่ากับ 3 ค่ะ อีกอันนึงค่ะ คราวนี้เราเอาตัวน้อยมาไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้น 6 น้อยกว่า 9 อยู่ 3 6 น้อยกว่า 9 อยู่ 3 แต่ประโยคการลบเราเขียนได้รูปแบบเดียวก็คือต้องเอาตัวมากไว้ข้างหน้า เราก็จะได้ประโยค การลบก็คือ9ลบ6เท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำมี 7 อัน แล้วก็ขวดโหลมี 3 อันใช่ไหมคะ 7 มากกว่า 3 อยู่เท่าไหร่คะนักเรียนมาโยงเส้นค่ะ โยงเส้น โยงเส้น โยงเส้นก็จะเหลือ เท่าไหร่คะนักเรียน เติม 4 ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือขวดน้ำ4 อันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ7ลบ3เท่ากับ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ 3 น้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่คะ ตอบเหมือนเดิมค่ะ คือ 4 ค่ะ และประโยคการลบเราก็จะได้รูปแบบเดิม ก็คือครูแอนบอกแล้ววิธีลบเราต้องเอาตัวที่มีค่ามากมาลบนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคการลบเราก็จะได้7ลบ3เท่ากับ 4 ค่ะ เราจะ3ลบ7ไม่ได้นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะประโยคการลบก็คือต้องเอาตัวมากไว้ข้างหน้านะคะ ต่อไปค่ะ กล่องสีน้ำตาล 8 ใบ กล่องสีม่วง 8 ใบ ประโยคแรก 10 มากกว่า 8 อยู่เท่าไหร่คะ มาโยงเส้นเลยนะคะ โยงเส้น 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 ก็จะเหลือกล่องสีม่วงเท่าไหร่คะ 2 นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 10 มากกว่า 8 อยู่ 2 ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้ 10 ลบ 8 เท่ากับ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ 8 น้อยกว่า 10 อยู่เท่าไหร่คะ ตอบเหมือนเดิมคือ 2 ใช่ไหมคะ แต่ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เหมือนเดิมก็คือ 10 ลบ 8 เท่ากับ 2 ค่ะ ห้ามเอา 8 ลบ 10 นะคะ นักเรียนลบไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง แล้วเขียนประโยคการลบ มาดูนะคะ ขุนกับต้นกล้าเขาเล่นเกมหมุนวงล้อค่ะ ขุนหมุนวงล้อได้เท่าไหร่คะ สีเขียวนะคะได้ 6 คะแนน ต้นกล้า คือสีส้มหมุนได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 คะแนนค่ะ ขุนหมุนวงล้อคะแนนได้มากกว่าต้นกล้าเท่าไหร่คะ ก็คือมีอยู่ 6 ใช่ไหมคะนักเรียน หักออก 4 ค่ะ 1 2 3 4 คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ คือ 2 ค่ะ เราก็จะได้ประโยคการลบก็คือ 6 ลบ 4 เท่ากับ 2 ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจบทเรียนที่คุณครูสอนไหมคะสำหรับบทนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ การเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ทำได้โดยการลบ โดยจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเสมอนะคะ ส่วนจำนวนที่น้อยกว่าต้องเป็นตัวลบค่ะจำไว้นะคะ ตัวตั้งต้องมีค่ามากเสมอนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 75 ถึงหน้า 77 นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ